ก่อนได้ไหมคะ โอเคอ่ะเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก่อนเลยมีความพิเศษอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆ อย่างวันนี้ครับความพิเศษของเราก็คือการที่เราเหมือนได้มาร่วมดูกับเอ่อแฟนๆ ทางบ้านแบบคุณผู้ชมทุกคนอะไรเงี้ยครับที่ที่เข้ามาดูที่นี่อะไรเงี้ยครับจริงๆ เพราะว่าตลอดทั้ง 1-6 EP ที่ผ่านมาแล้วก็เหมือนกับว่าต่างค่ายต่างคนต่างดูเนอะแล้วก็จะได้เห็น react ของพวกเราเนี่ยผ่านทางเอ่ออลาวเจลอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าวันเนี้ยเหมือนกับว่าเรามาดูในโรงด้วยกันมันก็ได้ความรู้สึกอรรถรสอีกแบบหนึ่งที่เหมือนกับว่า ทั้งเราเองเราจะได้รับรู้ถึงอารมณ์ของคนดูด้วย แล้วก็คนดูก็จะได้รับรู้ถึงอารมณ์ของคนที่แบบแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
วันนี้นอกจากมาดูพร้อมกันแล้วมันเรามีโชว์หรือมีอะไรด้วยไหมคะ
ความจริงก็เหมือน
ความจริง
มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เจอทุกทุกคนที่มาดูในวันนี้ แล้วก็ก็อยากจะมีของพิเศษมาให้ทุกคนได้ชมกันอยู่แล้ว แล้วก็เตรียมโชว์ให้ทุกคนได้ชมกัน
ครับ
ใช่
จะเป็นโชว์อะไรก็ต้องรอดูนะครับ
อ่าเมื่อกี้เขาบอกแล้วเนอะว่า มันจะเป็นแบบ roller coaster มันจะเป็นความแบบโอ้โหแบบปุ้งปังมาก EP เจ็ดมีใครอยากจะแบบว่า spoil กันสักนิดไหม
อ่า spoil ใช่ไหมครับอ่ะพีเจอ่ะ
จริงๆยังไม่ได้ดู EP 7เลยครับ แต่จากที่แบบตอนแสดงแล้วก็อ่านบท ยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่าง EP 6 มันก็อารมณ์แบบ swing swing ไปมาเลยก็เลยไม่รู้ว่า EP 7 มันจะเป็นยังไงแบบในภาพรวมที่ตอนฉายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากดูแล้วเหมือนกันครับ
แต่ใช้สตอรี่ออกมา EP EP หกนี่คือเขาก็จะตีแม่แม่เขาก็จะตีคุณแล้วนะยังไงสิ
หลังลายไปหมดแล้วครับ ดูมันแบบดีมา 6 EP แล้ว EP 6 ดูแบบดูไม่น่ารักเลยอะไรเงี้ย EP 7
แล้วเจ็ดน่ารักไหม
7น่ารัก7น่ารักครับ กลับมาใสๆเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้ว
คุณคุณโดนครั้งแรกเหรอ
ใช่ ใช่
เนี่ยพวกผมโดนมากี่
ผมโดนจนชินแล้ว
EP แล้วเนี่ย
ผมเข้าใจพวกคุณแล้วครับ
โอเคโอเคได้
รู้สึกเหมือนแบบ คนคล้ายๆเขาเรียกอะไรแฟนคลับเริ่มเปลี่ยนฝั่งใช่ไหมเริ่มเปลี่ยนฝั่งยังไงคะน้องบัว เออคนเริ่มแบบเห็นอกเห็นใจ
เออก็ตอนแรกอาจจะร้ายหน่อย คือผมพูดตลอดเลยก่อนซีรีส์ on ว่าเออบัวจะไม่ยุ่งกับใครยืนสวยๆคนเดียว ซึ่งก็ทำมาตลอด เพราะว่า
ความสวยนะ
อะไรปะชัดเจนมาตลอดว่าเราเป็นได้แค่พี่น้องนะพี่เชียร์ก็จนสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นใน
อ่าโอเค
EP หกก็มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
มีความชุ่มชื้น ที่พรมใต้โต๊ะเกิดขึ้น ครับ ก็ไม่รู้ว่า EP 7บัวจะร้องไห้อีกไหม เริ่มเบื่อร้องไห้แล้วเนาะอืมไม่อยากร้องไห้แล้ว
แต่แต่เขาก็กลายเป็นว่าเขาเชียร์นะเขาบอกเคมีคู่นี้ก็คือแบบ เออ ยังไงซิเราสองคน
ก็ดีนะ เท่าที่ดูมาในเฟรมก็เหมือน
ก็ก็ดีครับ
feedback ก็ดีเนาะ
feedback ก็ดีเป็นบ้าบิ่นบัว
เป็น
ก็ดีเหมือนกัน
ยอมไหม
บัวบ้าบิ่นก็มีเหมือนกัน
ฝั่งนี้บ้าง จากที่เป็นผู้ชาย red flag ตอนนี้คือเขาแบบไฟเขียวเลยยังไงคะพี่เชียร์
ครับผมความจริงผมก็บอกทุกคนมานานแล้วนะครับ ว่าผมเป็นผู้ชายแตงกวาซะมากกว่านะครับผม
เออ
green flag มานานแล้วแต่ว่า
เออ
ก็ไม่มีใครเชื่อนะครับก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นผู้ชายคาบเขียวต่อไปนะครับผม
เราก็คือจะมาแบบว่าขโมยหัวใจทุกคนใน EP สอง EP สุดท้ายนี้หรือเปล่า
ไม่ความจริงผมว่าเชียนอ่ะเขาต้องการแค่ขโมยหัวใจโฟร์มดคนเดียวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ้าวห้า EP ผ่านมานี่คือห้า EP ผ่านมานี่คือแบบว่าคุณที่ว่างนะคุณจะมาขโมยกันสอง EP สุดท้ายเหรอ
ด้วยด้วยความที่ GELBOYS เป็นแบบ coming of age ใช่ไหมครับมันต้องมีแบบการเดินทางตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ลึกๆเขาเขามั่นใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณน่ะไปยุ่งกับน้องผมคุณจะเอายังไงกันแน่
อ่ะ
ยุ่งได้ยังไม่ว่าอะไร
ก็
อ๋อโอเค
เลย แต่ว่าอย่ามาอะไรไม่รู้อืม
โอเค
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
อยากลอง
ก็ฝากติดตาม EP 7ด้วย
อ่ะ
ครับ
โปรโมท
อ่า
ร้องไห้แบบน้ำตาท่วมมากยังไงคะคุณ EP นี้ร้องไห้อีกไหม
EP นี้ร้องไห้อีกไหมก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆครับ พอเป็นสีสันของชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่า
ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ
จากใน trailer ก็มีขึ้นมาหยดหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างแต่ว่า EP นี้ก็ก็จาก EP 6 ใช่ไหมครับ ที่เอ่อสองคนนี้เขารุมจีบก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ ก็นั่งอยู่นิ่งๆแล้วก็มีแบบคนเข้ามาจีบอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่า EP นี้จะเลือกใครครับผม
รู้รู้ความรู้สึกเขาเลยใช่ไหมสวยๆเชิดๆแล้วมีแต่คนตามจีบอะรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นยัง
เข้าใจยัง
เออก็ดีนะ
พี่อยู่จุดนั้นมาก่อน
เออ
พี่เข้าใจดีสู้ๆนะ
สิ เอาสิเออ
จริงๆ ถ้ามีเรื่องหน้าอยากอยากอยู่อย่างนี้บ้างเหมือนกันแบบ
อยากอะไรอยากสวยปะ
อยู่อยากอยากอยู่หล่อๆสวยๆอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
นี่ดีนะที่พีเจขั้นกลางไว้นะสองคนนี้เขามีแบบแย่งชิงตำแหน่งกันแล้วนะ
ใช่ ดีเหมือนกันฮะ
อ่าฮะอ่ะกระแสแบบว่าดีแบบดีมากเลย ตอนนี้ก็คือแบบว่าทุกคนกักใจกันแบบทั่วเลย เออยังไงเป็นยังไงบ้างคะถ้าไปอ่าน feedback
อืมอธิบายก่อนนะ
ผมเพิ่งได้ feedback ดีครับ ช่วงหลังๆ
เริ่มเริ่มสบายใจ เริ่มเดินได้
ใช่ ก่อนหน้าผมเริ่มรู้สึกว่ากลับบ้านนี่อันตรายพอสมควรเลย แบบแม่ๆทุกคนเขาดูแบบไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ Charging Gel ล่าสุดน่าจะทำให้ผมแบบมีชีวิตชีวาอีกครั้งได้ครับผมที่ผมร้องไห้โฮไปนะครับผม
แม่แม่เริ่มเชียร์แล้วนะ
แม่แม่ๆเริ่มให้อภัยครับ แม่ผมเริ่มให้อภัยครับ
แล้วแม่แม่ก็จะสบายใจได้ใช่ไหมจบสวย
ตอนนี้ EP 7ผมอาจจะมีปัญหากับแม่บ้าบิ่นก็ได้นะครับผม
นี่อ่ะ
จากจากตัวอย่างที่ได้เห็นกันไป แต่ก็ผมรักน้องนะ ผมรักน้อง
ราคา
เอออ่ะเราล่ะ
เอ่อของผม
ตัดสินใจได้หรือยังคะ
เอ่อตัดสินใจได้ยังครับ
ใจได้หรือยัง
เอ่อต้องรอดูครับว่าตัดสินใจได้ไหมคืนนี้ เกือบไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมเกือบไปแล้วอะ
ผมผมลุ้นอยู่นะผม
เมื่อกี้แบบเกือบไปแล้ว
กับความกับความที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลุ้นอยู่นะ
ทั้งตัวละครที่ทุกที่ทุกคนแบบว่าชมมากว่าคือแสดงดีมากเนอะ
โอ้ยขอบคุณครับ
เออแล้วเพลงด้วยที่มีเอ่อเขาไปรอ
ครับ เออครับ
ใช่ไหมเออเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็เออ
รู้รู้รู้ใช่ไหมเห็นคลิปแล้วใช่ไหมคะ
เห็นเห็นแล้วครับผมก็ในส่วนของการแสดงเนี่ยก็คือคือขอบคุณพี่บอยเลยเพราะว่าพี่บอยคือแบบว่าทั้งเที่ยวทั้งเข็นขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อในเรื่องของแบบว่าเพลงใช่ไหมครับก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนมากที่แบบช่วยกันแชร์ช่วยกันเต้นอะไรเงี้ยมันถึงแบบไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยครับก็จริงๆ feedback ผมก็รู้สึกว่าเอ่อก็รู้สึกดีนะครับที่เหมือนกับว่าเอ่อมีคนเข้ามาได้ได้ถกเถียงกันมากขึ้นว่าจริง ๆ แล้ว เอ่อความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่คอมเมนต์แล้วก็อินไปกับเรื่องราวครับผม
แล้วตอนที่เราเห็นว่าเรารู้ว่ายุกยอมเอาเพลงเราไปร้องนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ก็มีกรี๊ดอยู่ครับตอนแรกครับ จริง ๆ ก็มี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 เอ่อมีพาโคก่อนมีคนหนึ่งที่เขาเต้นอะไรเงี้ยผมเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยกรี๊ดผมก็กรี๊ดเลยแล้วก็เอาแบบให้ผู้จัดการดูอะไรเงี้ยว่าแบบเออ
อ่า ซื้อมัดแล้วนะ
ไม่ ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเพลงจะไปแบบถึงอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็กรี๊ดอยู่ครับอ่า
จริงๆเรื่อง feedback เราคุยกันมาตลอดตั้งแต่ก่อนซีรีส์ on แล้วก็ช่วงเวิร์กช็อปครับเราคุยเรื่อง feedback กันตลอดเราไม่รู้เลยว่า ตอนแรกเรากลัวว่ามันจะไม่ได้ mass มากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่ครับทั้งการทำเล็บเจลทั้งการแต่งตัวทั้งเนื้อเรื่องความสัมพันธ์เลยมันดูแบบซับซ้อนวุ่นวายไปหมดเลยเราก็คุยกันตลอดว่า มันคงจะมีแบบกลุ่มผู้ชมระดับหนึ่งเลยแต่พอตอน on จริงแล้วผลลัพธ์มันค่าเยอะกว่าที่คาดเลยก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากที่สนับสนุนแล้วก็ทำให้มันเป็นไวรัลแบบพูดคุยกันในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับต้องขอบคุณมากจริงๆครับ
อะไรล่ะคะ feedback ดีมากสำหรับเรื่องนี้เอออ่านเป็นยังไง
ก็เหมือนที่พีเจพูดเมื่อกี้เลย ผมเรื่อง appreciate เราแบบ เราขอบคุณทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็จริง ๆ ตอนนี้เราทำอะไรเยอะไม่ได้ เพราะว่า EP 7 ก็กำลังจะจบแล้ว หลังจากนี้มันอยู่ที่ คือจริง ๆ งานที่เราทำตรงเนี้ยสี่คนมันไม่ใช่งานที่เราทำเองได้อะมันแบบ
อืม
ทุกคนที่กำลังดูสิ่งนี้อยู่ คือส่วนหนึ่งของงานนี้ ซึ่งเราขาดทุกคนไปไม่ได้ มันแบบว่าโหเราแค่
อ๋อสงสัยเราจะไปก่อนเนี่ยน้ำตา
เราแค่คาดหวังว่าแบบทุกคนจะอยู่กับเรานานๆ เพราะว่าเราก็อยากอยู่กับทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่มีทุกคนเราก็คงจะไม่ได้มีจุดนี้ให้มายืนให้มาแบบสร้างรอยยิ้มให้กับเรากันเองแล้วก็คนรอบข้างอะไรเงี้ยเราก็หวังว่าทุกคนจะยังแบบอยู่กับเราต่อไปนานๆครับ
อืม
อ่ะเมื่อกี้พี่บอสเฉลยแล้วนะว่าเดี๋ยวเรามี fan meet กันด้วยอ่ายังไงบ้างคะ
อืม
เรารู้อะไรมาแล้วบ้าง
ก็ถือว่าโชว์นี้เป็นโชว์แบบออเดิร์ฟ
ไปเลย
อืมก็อาจจะต้องไปดูเต็มที่ fan meet ของเราครับ
ครับ
ก็ทุกคนมีเพลงหมดเนาะ อันนี้ก็คือเราจะวันนี้ได้ยินได้ได้ฟังของทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็น่าจะมีเพลงพิเศษหรือเปล่า
เอ่อจริงๆจริง
ทำไมต้องไปรู้
จริงๆเหมือนในในวันนี้ใช่ไหมครับหมายถึงในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงเอ่อเพลง Love Gel ครับเป็นเป็นเหมือนการโชว์ครั้งแรกที่เหมือนกับว่าเอ่อเต็มเพลงครั้งแรกเพราะว่าเหมือนตอน
อืม
press con เนี่ยครับเราเราเราโชว์ไปแล้วแต่ว่าโชว์แค่ hook อย่างเดียววันนี้ก็เป็นโชว์แบบเต็มครั้งแรกครับผม
แล้วก็ไปดูทีหนึ่งที่ fan meet
ใช่ครับอีกทีหนึ่ง fan meet
มีมีการคุยกันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ยังพูดไม่ได้
ยังไม่ได้คุย
ยังไม่ได้คุยรู้รู้มาพวกพี่จะรู้มาว่าพวก
คือ
fan meet เหรอ
จริงๆจริงๆรู้มาสักพักแล้วครับแต่ว่าเหมือนเหมือนก็รู้ว่าโอเค plan คร่าวๆมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่า detail ในในในโชว์มีอะไรบ้างร้องเพลงอะไรบ้างยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นมา
คือคือผมเริ่มแบบหลอนหมดแล้วอะว่าอะไรพูดได้ไม่ได้อะไร
เออ
บางทีผมแบบใครถามอะไรผมบอกว่ารอดูอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอบว่างอก็จบ
เป็นที่ที่
เออ
แล้ว
บ้านผมเพื่อนผมไม่เคยรู้พล็อตเลยนะผมแบบรอดู
เอองั้นพี่งั้นพี่ถามอะไรง่ายๆดีกว่าใครคู่ใคร
เดี๋ยวนะคือคือ
รอดู
ถามอะไรง่ายๆ
ง่ายมาก
ผมผมเซ็ตระบบไปแล้ว
อ่ะ
รอดูครับผม
ถ้าถ้าไม่ได้ให้ spoil แต่ในฐานะที่สมมติว่าเราเป็นแค่คนดู เออ เราอยากให้ใครคู่ใครเออนี่คือทุกคนไม่ใช่นักข่าวนะคะทุกคนมาเชียร์มวยอ่ะเริ่มจากเลออนก่อน
ขอบคุณมากครับ
เลออนอยากให้ใครคู่ใครคะ
นั่นสิสุดท้ายเลยง่าย
คือผมไม่เลือกได้ไหม เพราะสุดท้ายมันก็มีคำตอบที่ชัดเจนอะเข้าใจว่า
ไม่ได้
ฮะ
อ่ะ
อ่าถ้าผมถ้าผมเป็นคนดูผมจะรู้สึกว่า
คนดูเออเป็นคนดูเราอยาก
หลังจากจบ EP 6 นะเราก็เห็น trailer EP 7ผมจะรู้สึกว่า พวกมึงแยกกันเถอะ เข้าใจปะแบบว่าแยกกันเถอะ
เห็นด้วยสุดๆเออเห็นด้วยสุดๆใช่
มันแบบอะไรเข้าใจปะ มึงหก EP แล้วอะเข้าใจปะกี่ปีอะในเรื่องไทม์ไลน์คือสาม
สองปี
สามสามปีอะ
สองสองปี สองปีเนาะคือไปเข้าใจปะหางานทำอะไรเงี้ย
ใช้ชีวิต เออ เออ
เลิกถ่าย TikTok ได้แล้ว
เห็นด้วย
กระจายโสดไปทำอะไรของตัวเองแยกย้าย
อ่า
คนดูมัน
จะได้
น่าปวดหัว
คนดูมันเจ็บ มันเจ็บใจอะเนาะ
เออ
เออ
อืม
พี่ให้เลออนคนเดียวนะ พี่ให้พี่ไม่เลือก
โอ้ตายแล้ว
ดีเจอ่ะ เออ
จริง ๆ ถ้าดูจาก EP หกนะครับ แล้วก็ผมน่าจะเลือกพี่เชียนครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวเองแล้วเป็นผู้ชายสายเขียวอะไรเงี้ย
ไม่ถึงไม่ถึงใครกับพี่เชียนนะคะ
ผมกับพี่เชียนครับ
อ้าว
เลิศ
บ้าบ้าเชียงครับ
อืม
ข่าว
จริง ๆ มันมีสิทธิ์ครับ เพราะว่า 6 EP มานี้ไม่สามารถมีอะไรที่จะคาดเดาได้เลย
อืมอืม
ก็ตอนจบอาจจะพลิกล็อกก็ไม่แน่
ครับ
อ่ะเราลุ้นใครคู่ใครคะ
ของผมก็ต้องเป็นเอ่อโฟร์มดบัวอยู่แล้วฮะเพราะว่านี่เขาก็คู่กับพี่เชียร์ไปแล้วก็เหลือโฟร์มดกับบัวคู่กันเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม อืม
ได้ไหม
ได้
ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม
แต่เราต้องไปเล่นกับเขานะ
โอ้ยผมฝึกได้ครับถ้าคู่กับบัวผมฝึกได้ใช่ไหม
อืม
ถือกล้องต่อไป
อุ้ยตัดเลย
โห
ได้
ใจร้ายมากอะ
ได้
ใจร้ายจังอ่ะ
ก็ทุกคนเลือกยูแล้วยูจะมาเลือกนี้ก็เลิศเกิน
เอาก็สายไฟไงเหมือนเดิม
มงลงเลยดิถ้างั้นน่ะ
อ๋อ
อืมจบ
ตายละแล้วเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนอื่นนี่คือเขียนพล็อตแล้วนะเขียนพล็อตต่อไปแล้วอ่าค่ะ
อ๋อ
หมดคำตอบแล้ว
อ่าพี่ไปนะคะให้ใครพูดใครดี
ความความจริงที่พีเจพูดก็ make sense ดีครับ อาจจะเป็นบ้าบิ่นเชียนก็ได้แบบเพราะตอนจบ
อ๋อบ้าบินขึ้นก่อนด้วยเหรอ
บ้าบิ่นขึ้นก่อน
มาเป็นก่อนมาเป็นก่อน
เลิศ
ผมยอมผมยอมผมยอม
โคตร
มาเป็นก่อน
เทพอะ แบบมันอาจจะแบบเหมือนแบบเดินมามีปัญหากันแบบเฮ้ย บ้าบิน
แล้วก็ผัก
เออ
เราก็จูบกันเลยจบ
นายก็น่ารัก
จริงๆมันก็มีรูปเราเนาะที่เราแบบไปเจอกันด้านหลังสยามอะไรเงี้ย
ใช่ อาจ
ก็
เหลือน่าจะเป็นแบบ
จะมองหน้ากันนานเกินไป
หรือเออ
จุดพบรัก
เออน่ารักดี
จุดพบรักจุดแบบเคลียร์ใจ
จุดพบรัก อืม
อันนี้ก็คือทุกคนก็ปวดหัวกันต่อค่ะว่าใครจะพูดใคร
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะก่อนที่จะได้ไปดู EP 7เนอะอยากให้แบบเหมือนเดิมเลย ขอสามคำสำหรับ EP 7กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง น่าจะต้องเริ่มจากนิวแล้วแหละเพราะนิวอยากจะพูด
อุ้ย ผมเหรอครับ เอ่อสามค
ผมก่อนไหมผมก่อนไหมอ่ะ
ำอ่าอ่าพี่ใจก่อนโทษโทษโทษพี่ใจก่อน
คนแรก เออผมสามคำน่าจะเป็นแบบอย่าวางใจ อืม
ใครได้หรอเรา
แยกกันเถอะ
อันนี้เรามุ่งมั่นมาก
เอ่อบริบูรณ์
ฮ่า
พี่ไปทุกคนคาดหวังละ
รอชมจ้า
เออโอเค
อ่ะฝากให้แฟนๆติดตามเรากันหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะว่าน่าจะได้แบบเจอเจอกันอีกเนาะพวกเรากำลังพร้อม
ครับผมก็ฝาก GELBOYSสถานะกั๊กใจด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP 7 เป็น Final EP ของพวกเราแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมว่าตอนจบจะเป็นยังไงความสัมพันธ์เป็นยังไง หรือว่าแบบรายละเอียดเหตุการณ์ใน EP นี้อย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดใครได้ชม EP 7 แล้วก็ความจริงดูย้อนก็ก็ดีเนาะไปดูในไอชีอย่างเงี้ยแบบดูย้อน1ถึง7ก็อาจจะได้แบบเห็นไทม์ไลน์ที่มันแบบเต็มๆมากขึ้นนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
โอเคเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะมองกล้องมองกล้อง
ขอบคุณ
รบกวนขออันนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้นะคะ ขอทำท่าหน่อยค่ะท่าแบบ เออหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามสวยเลิศเชิดอ่ะพี่เจช่วยชี้หน่อยเร็ว ขอกล้องนี้เลยค่ะนะคะหนึ่งสอง ขอกล้องนี้ต่อนะคะ กล้องนี้กล้องนี้เลยจ้าหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ
เล่นได้เลยค่ะ ขอโชว์เจ็บเล็บเจลหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม